ครับสวัสดีครับพบกับครูปอยอีกแล้วนะครับใน part ที่ 2 ของเพลงมหาลัยวัวชนนะครับถ้าอยากรู้ว่าเล่นยังไงนะครับแนะนำไปดูใน part ที่ 1 ก่อนนะครับ part ที่2เนี่ยผมจะเล่นไปกับเพลงเลยนะครับแล้วก็หนีบ capo ใน fret ที่2นะครับผมปรับมาให้มันเป็น G เนาะก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือ rhythm ก็เล่นได้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับก็คีย์นี้ก็จะง่ายหน่อยถ้าเริ่มเล่นได้แล้วอยู่แล้วนะครับก็เล่นคีย์ A น่าจะสบายนะครับโอเคมา เดี๋ยวจะตะคุบตะคุบนิดนึงอีกแล้วนะครับในท่อนของ intro นะครับ ลงขึ้นลงลง
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอมแล เขาตัวแค่ เขาไม่กล้ารักกันจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็ก
ครึ่งห้องนะครับ
เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ถือเขียวตัดเยีย
ลงลง ลงขึ้นลง
อะไรวัวชน ตื่นเช้าเดินตามเยาวนน จูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัวนั้นหวันไหว เธอมองมาแต่ละทีทำเป็นบาดซีก้มหน้าเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า
ลง
เราเด็กบ้าน
ครึ่งห้องเพียบเลยนะครับ
เลี้ยงวัวทราบตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้าน
คงไม่ซาไร
ไม่ถูกใจเป็นเด็กหัดใหญ่เวลาก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เตรียมตัวก็รู้ตัวก็รักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็แค่เด็กบ้าน
ย้ำที่ G นะครับ แล้วก็ Instrument ไปที่ตื่นเช้านะครับ
ตื่นเช้าเดินตามเยาวนน จูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัว นั้นหวั่นไหว เธอมองมากี่นาทีทำที่บาดซีตบหน้าเร็วไว มีแต่ตัวที่เป็นเครื่องรู้ใจ อยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กที่หัวสร้างตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านหนุ่มไม่สาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ลาก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เตรียมตัวก็รู้ตัวก็รักเธอไม่ใจก็แค่
แค่เด็กบ้านบ้านอยากจะมาว่าใคร
จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าเราเด็กบ้านบ้าน
อีกรอบหนึ่งนะครับ
สร้างตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านไม่สนใจ ลาก็แค่เด็กบ้าน
ที่ไม่เจียมตัว
ก็รู้ตัวรักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านแล้วเธอมากว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้า
จำจี้ แล้วก็ ไปโซโล่แล้วนะครับ
ไอ้กันไม่มาหลับแล้ว
จะไปเดี๋ยวว่ามาลำบากกว่า
จีเมื่อกี้มันท่อนมันพูดกันนะครับก็เลยฟังดนตรียากนิดนึงเนาะโอเคครับเพลงนี้ไปลองฝึกกันดูนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นคนเดียวเนาะแล้วก็เราฝึกเพลงนี้เนี่ยหรือว่าเราถ่ายคลิปอะไรเนี่ยก็ข้ามท่อนโซโล่ไปก็ได้นะครับเพราะว่าพอเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยมันไม่มีใครมาโซโล่เนาะก็ไปลองฝึกดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับ request เข้ามานะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ